ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอ ความเจริญยิ่งในทางโลกและในทางธรรม ขอจงมีแด่ ท่านสาธุชนคนใจบุญ ที่มาประชุมกันณวันนี้ณที่นี้ ทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเทอญวันนี้ก็เป็น วันสำคัญ อีกวันหนึ่ง ของพวกเราชาวพุทธ โยมก็คือวันอาสาฬหบูชา วันนี้เป็นวันเกิด ขึ้น ของพระ ธรรม กันแรก วันนี้เป็นวันเกิดขึ้น นะ ครบพระรัตนตรัย ที่เรากล่าวคำบูชา อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโน วันนี้ถือว่าเป็นวันครบพระรัตนตรัย สามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้ เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา ท่านทั้งหลาย บางท่านคงจำได้ วันวิสาขบูชา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากที่ตรัสรู้เสร็จ พิจารณาหัวข้อธรรมเสร็จทรงพระเมตตากรุณา ที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จึง ดำริ นึกถึง ผู้ที่เคยอุปถัมภ์อุปถากพระองค์ ก็คือพระปัญจวัคคีย์ ซึ่งในขณะนั้นพำนักพักอยู่ ที่เมืองพาราณสี พระองค์ก็เดินทางเท้าเปล่าไป สิ้น ระยะทางไกล จนถึงที่อยู่ของพระปัญจวัคคีย์ แสดงพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์จนได้บรรลุ ดวงตาเห็นธรรม ในพระพุทธศาสนาตามพระองค์ แล้วก็ขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ฉะนั้นจึงบอกว่าวันอาสาฬหบูชาทำให้ครบ3ประการ ในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มีอยู่หนึ่งข้อที่สำคัญ เป็นอันดับต้น และเป็นสิ่งที่ สามารถ จะนำท่านทั้งหลาย นะไปสู่ความพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นะก็คือมรรคมีองค์8ประการหนึ่งสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอย่างไรถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในความหมายของมรรคมีองค์8ความเห็นชอบในสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นว่า สิ่งใดเป็นทุกข์ เห็นว่าสิ่งใดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นว่าสิ่งใดเป็นความดับทุกข์ เห็นว่าสิ่งใดเป็นหนทางไปสู่ความดับทุกข์ เห็นในอย่างนี้ได้จึงเรียกว่าเห็นในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบใน มรรคมีองค์8 2สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ ความดำริความคิดริเริ่มอย่างไรจึงจะเรียกว่าดำริชอบ ใน พระธรรมเทศนานี้ ก็คือความดำริในการที่จะออกจากกาม โดยเช่นมีการออกบวช เนกขัมมะถือศีล8หรือศีลอุโบสถ ดำริในการที่จะออกจากการพยาบาทอาฆาตใครก็ตาม และดำริในการที่จะไม่เบียดเบียนใคร ดำริมีความคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเรียกว่าสัมมา สังกัปโปดำริชอบ ต่อไป ข้อที่3สัมมาวาจา ความเจรจาชอบ เจรจาอย่างไรจึงจะชอบในมรรคมีองค์8 1ไม่พูดโกหก 2ไม่พูดคำหยาบ 3ไม่พูดส่อเสียด ยุยง 4ไม่พูด เพ้อเจ้อ เรียกว่าสัมมาวาจา ต่อไปข้อ4สัมมากัมมันโต การกระทำชอบ อย่างไงเรียกว่ากรรมการทำชอบในมรรคมีองค์8 1เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2เว้นจากการลักทรัพย์ 3เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 3อย่างนี้เรียกว่าสัมมากัมมันโตในมรรค8คือเว้นจากการผิดศีลข้อที่3ข้อแรกนี่ 5สัมมา อาชีโว ความเลี้ยงชีวิตชอบ เลี้ยงชีวิตอย่างไรในมรรคมีองค์8ก็เลี้ยงชีวิตทำมาหากินโดยสุจริต มีการทำสวนทำไร่ทำการค้าขาย ไม่ เลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด ทำให้เกิดการเบียดเบียนสัตว์อื่นผู้อื่นเช่น ขายยาพิษขายอาวุธอย่างนี้เป็นต้น ทำมาหากินโดยสุจริตก็จึงเรียกว่า สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบไม่หลอกลวงผู้อื่นเลี้ยงชีวิต ในมรรคมีองค์8ข้อ6สัมมาวายาโมความเพียรชอบ ความเพียรชอบอย่างไรคือในมรรคมีองค์8ก็คือ1เพียร ละอกุศล ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในตัวเองให้หมดไป 2เพียรระวัง ไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นได้อีก 3ริเริ่มสร้างบุญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และ 4รักษากุศลคุณงามความดีที่ทำอยู่ให้อยู่ดำรงคงอยู่ นี่คือความเพียรในสี่สถานใน สัมมาวายาโมมรรคมีองค์8 7สัมมาสติ สัมมาสติในมรรคมีองค์8ก็คือ1พิจารณากาย กายสังขารรูปของเรารูปกายของเรา ให้มีสติระลึกรู้ 2พิจารณาเวทนา ความชอบความไม่ชอบ หรือว่าความรู้สึกเฉยๆ 3พิจารณาจิต ความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆจะดีหรือร้ายให้มีสติรู้ตัว และสุดท้ายพิจารณาธรรม การเห็นการได้ยินได้กินได้รู้ได้สัมผัสได้คิดรู้ซึ้ง นี่คือสัมมาสติ มหาสติปัฏฐานคือมรรคมีองค์8ข้อสุดท้ายสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิสำหรับผู้ที่ทำสมาธิ ก็คือสมาธิระดับต่างๆมีองค์ฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเป็นต้น จนถึงฌานที่สี่ฌานที่แปด เรียกว่าสัมมาสมาธิ8ข้อนี้เป็นมรรคมีองค์8ที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ในวันอาสาฬหบูชา เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้วณปัจจุบัน ก็ยังใช้ ประพฤติปฏิบัติสำหรับเราชาวพุทธอยู่ วันนี้ อาตมาภาพ ก็เลยได้นำ มรรคมีองค์8มาฝากท่านทั้งหลาย เพื่อเป็นความรู้เสริมสร้างสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อสปาสาทะความเลื่อมใส ให้เกิดมีให้เกิดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขออนุโมทนาบุญ กับท่านเจ้าภาพทั้งหลาย ที่ได้ถวายปัจจัย มาร่วมทำบุญทำกุศล ในส่วนต่างๆ ก็ขอบุญทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำ ดีแล้ว ทุกบุญ บุญทานก็ดี บุญศีลก็ดี บุญภาวนาก็ดี วิปัสสนาก็ดี ขอจงรวมกันเป็น ปัจจัย อุปนิสัยตามส่ง ให้ท่านทั้งหลาย มีความเจริญในหน้าที่การงาน ในกิจการที่ทำ สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญ สุขจงทุกประการ ขอให้มีโอกาสได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่พระนิพพาน กันได้ง่ายได้ไว ขอจงมีแด่ทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเทอญ